เขมรเพิ่งปล่อยคลิปเคลื่อนปืนใหญ่สุดอลังการ บอกเลยว่าตอนแรกผมก็ตกใจ แต่พอเห็นความจริงเท่านั้นแหละ หัวเราะก้ากเลยครับ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ฟัง เมื่อวานนี้เองประมาณ หกโมงเช้าของวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน โอ้โห ในโลกโซเชียลของฝั่งกัมพูชานี่ร้อนเป็นไฟเลย เขามีการแห่แชร์คลิปวิดีโอตัวหนึ่งครับ เป็นภาพกองทัพกัมพูชากำลังเคลื่อนย้ายปืนใหญ่ชนิดที่เรียกว่าอัตตาจร รุ่น SH-1 ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร อาวุธหนักเลยนะคุณผู้ฟัง แล้วแคปชั่นที่มากับคลิปเนี่ยมันชวนให้ขนลุกมาก เขาอ้างกันว่ากำลังเคลื่อนพลไปเสริมกำลังที่แนวหน้า แนวหน้าไหนล่ะครับ ก็พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานั่นแหละ พอผมเห็นครั้งแรกนะ หืม ใจหายแวบเลย นี่มันอะไรกัน จะมีเรื่องมีราวอะไรกันอีกหรือเปล่า ภาพที่เห็นมันดูน่าเกรงขาม ดูจริงจัง ดูเหมือนเตรียมพร้อมจะมีเรื่อง มันสร้างความตื่นตระหนกได้แบบสุดๆเลยครับ แต่แต่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่ดูเหมือนจะใหญ่โต ความจริงมันกลับตลกสิ้นดี เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะว่าเขมรเล่นเกมเก่าเหมือนเดิม แต่ไทยจับได้ทุกครั้ง เอาละครับ มาดูความจริงกัน หลังจากที่คลิปนั่นว่อนเน็ตไปได้ไม่นาน กองทัพบกไทยของเราก็ออกมาแถลงข่าวครับ โฆษณากองทัพบกพลตรี วินธัย สุวารีเนี่ย ท่านออกมาพูดแบบเคลียร์เคลียร์ชัดๆเลยว่า ไอ้คลิปที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่การเคลื่อนกำลังไปแนวหน้าเพื่อเตรียมรบอะไรทั้งนั้น อ้าว แล้วมันคืออะไรล่ะ ความจริงก็คือมันคือการถอนอาวุธตามข้อตกลงครับคุณผู้ฟัง ฟังไม่ผิดครับ ถอนออกไม่ใช่เคลื่อนเข้า เรื่องราวมันมีไทม์ไลน์ของมันอยู่ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบ พฤศจิกายน ฝ่ายไทยเราเนี่ยได้ทำการถอนอาวุธยุทโธปกรณ์บางส่วนออกจากพื้นที่ชายแดนตามข้อตกลงที่มีร่วมกัน ซึ่งเราทำอย่างเปิดเผย มีทีมผู้สังเกตการณ์จากอาเซียน หรือที่เรียกว่า เอ โอ ที ASEAN Observer Team เข้าร่วมตรวจสอบทุกขั้นตอน โปร่งใสมาก และแน่นอนว่าฝั่งกัมพูชาเองก็ต้องทำเหมือนกัน พวกเขาก็ต้องถอนอาวุธในส่วนของเขาออกไปเช่นกัน ซึ่งไอ้เจ้าปืนใหญ่ SH-1 หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรที่เห็นในคลิปเนี่ย มันคืออาวุธใน Category A ที่อยู่ใน list ที่ต้องถอนออกตามข้อตกลงเป๊ะๆเลยครับ เห็นภาพหรือยังครับคุณผู้ฟัง กัมพูชากำลังทำตามข้อตกลง คือถอนอาวุธออกจากพื้นที่ แต่แทนที่จะบอกความจริงตรงๆ พวกเขากลับเลือกที่จะถ่ายคลิปการเคลื่อนย้ายครั้งนี้ แล้วเอาไปปล่อยในโซเชียลมีเดีย พร้อมกับปั่นเรื่องราวใหม่ทั้งหมด จากการถอนอาวุธตามข้อตกลงสันติภาพ กลายเป็นการเคลื่อนทัพไปเสริมกำลังที่แนวหน้าซะอย่างนั้น โอ้โห มันคือการจัดฉาก คือการแสดงละครฉากใหญ่ เพื่อหลอกคนของตัวเอง หลอกชาวโลกว่า ดูสิ ไทยกำลังคุกคามเรา เราต้องเตรียมพร้อม คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ ถ้าจะเสริมกำลังรบจริงๆเนี่ย มีที่ไหนในโลกเขาประกาศให้โลกรู้กันโต้งๆแบบนี้บ้าง การเคลื่อนกำลังทางทหารมันเป็นเรื่องลับสุดยอดนะครับ ไม่ใช่การจัดอีเวนท์ที่ต้องถ่ายคลิปโปรโมท นี่มันผิดหลักการทางทหารแบบสิ้นเชิงเขมรเขารู้ว่ากำลังเล่นละคร แต่ที่เขาอาจจะไม่รู้ก็คือ ไทยเรารู้ทันครับว่าเขากำลังเล่นบทไหนอยู่ และที่น่าเจ็บใจกว่านั้นก็คือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกครับคุณผู้ฟัง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือรูปแบบการสร้างข้อมูลเท็จที่กัมพูชาทำมาตลอด เป็นเกมการเมืองที่เขาถนัดนัก ลองดูตัวอย่าง นะครับ ไม่กี่วันก่อนหน้านี้ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ก็มีข่าวจากฝั่งกัมพูชา อ้างว่าทหารไทยไปยิงพลเรือนของเขาเสียชีวิต ฟังดูร้ายแรงมากใช่ไหมครับ แต่พอทีม เอ โอ ที จะเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง ปรากฏว่าอะไร ศพถูกฌาปนกิจไปแล้วอย่างรวดเร็วผิดปกติ อ้าว ทำไมรีบร้อนขนาดนั้นล่ะ หลักฐานสำคัญหายไปก่อนการตรวจสอบจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ แถมข้อมูลจากแหล่งข่าวปลอมยังระบุอีกว่า ลักษณะบาดแผลมันไม่สอดคล้องกับการยิงด้วยอาวุธของทหารเลย อืม มันน่าคิดนะครับ หรือจะย้อนไปเรื่องเก่าๆ อย่างกรณีพิพาทเรื่องปราสาทต่างๆ เขมรก็จะกุเรื่องขึ้นมาตลอดว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน ทั้งๆที่ความจริงคือ ทหารไทยเราวางกำลังอยู่ในพื้นที่ของเรามาตั้งนานแล้ว แต่เป็นฝ่ายเขาต่างหากที่พยายามจะรุกล้ำเข้ามาสร้างสถานการณ์ ยังไม่หมดครับ ยังมีเรื่องของการใช้คลิปวิดีโอเท็จ เคยมีกรณีที่เขาแชร์คลิปวิดีโอที่อ้างว่าทหารไทยหรือทหารเมียนมากำลังทำอะไรไม่ดี แต่สุดท้ายสื่อต่างชาติที่เขาเก่งๆหน่อย ก็ไปสืบจนเจอความจริงว่า เฮ้ นั่นมันคลิปทหารกัมพูชาเองนี่นะ แค่เอามาตัดต่อแล้วใส่เรื่องราวใหม่เข้าไป เห็นไหมครับคุณผู้ฟัง นี่คือศิลปะการจัดฉากของเขาเลย ไทยมีหลักฐานจริง แต่เขมรมีละครสวย เขารู้ดีว่าคนไทยส่วนใหญ่รักสงบ ไม่ชอบความรุนแรง ในขณะที่ประชาชนในประเทศของเขากำลังมีความเครียดจากปัญหาภายในหลายๆอย่าง การสร้างศัตรูภายนอกขึ้นมา การสร้างภาพว่ารัฐบาลกำลังปกป้องประเทศอย่างเข้มแข็งเนี่ย มันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการเบี่ยงเบนความสนใจ และปลุกระดมคนในชาติของตัวเอง แล้วฝ่ายไทยเราทำยังไงล่ะ เรานิ่งเฉยเหรอ เปล่าเลยครับ คำตอบคือ ไทยเรานิ่งแต่ไม่เฉย และตอบโต้แบบมีชั้นเชิง ด้วยหลักฐานจริง ท่านนายกอนุทินก็ออกมาพูดชัดๆเลยครับว่า ไทยไม่มีความตั้งใจจะรุกรานใคร แต่ก็จะไม่ยอมให้ใครมาคุกคามอธิปไตยของเราเด็ดขาด เป็นการส่งสารที่ชัดเจนและหนักแน่นมาก ส่วนในภาคปฏิบัติกองทัพเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ก่อนหน้าที่คลิปปืนใหญ่นี่จะออกมาเนี่ย มันเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นก่อน นั่นคือการที่กัมพูชาแอบมาวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลรุ่นใหม่ PMN-2 ไว้ในฝั่งดินแดนไทย ซึ่งมันเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างร้ายแรง และผลที่ตามมาคืออะไร เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ทหารไทยของเรา สี่ นาย เดินลาดตระเวนเยอะไปเหยียบทุ่นระเบิดที่เขาแอบมาวางไว้ ได้รับบาดเจ็บสาหัส มีหนึ่งนายที่ต้องสูญเสียขาไปเลย นี่คือหลักฐานที่จับต้องได้ ไม่ใช่คลิปละคร และเพราะเหตุการณ์นี้แหละครับ ที่ไทยต้องสั่งระงับปฏิญญาสันติภาพชั่วคราวไป ก่อนในเมื่อคุณเล่นไม่ซื่อ เราจะไปจับมือกับคุณได้ยังไง ยังครับ ยังไม่จบ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เราก็ตรวจพบทุ่นระเบิด PMN-2 ที่ถูกลอบวางใหม่อีก สอง ทุ่น บริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี และล่าสุดวันนี้เลยครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ก็เพิ่งเจออีก สอง ทุ่นที่บริเวณเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทั้งหมดนี้ไทยเราไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เรามีหลักฐาน มีภาพถ่าย มีการรายงานเรื่องนี้ไปยัง ยู เอ็น และทีม เอ โอ ที ให้เข้ามาตรวจสอบการละเมิดข้อตกลงของกัมพูชา เห็นความแตกต่างไหมครับคุณผู้ฟัง ไทยตอบโต้ด้วยของจริง ไม่ใช่ละครสวย แล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันสำคัญกับคนไทยอย่างเราๆท่านๆยังไง ทำไมเราต้องสนใจเรื่องชายแดนที่ดูเหมือนจะไกลตัว เพราะมันไม่ใช่แค่ปัญหาของทหารครับ เบื้องหลังละครฉากเยอะนี้มันมีอีกเรื่องหนึ่งซ่อนอยู่ นั่นก็คือเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ครับ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันกับที่สถานการณ์ชายแดนเริ่มตึงเครียดเนี่ย มันเป็นช่วงเดียวกับที่มีการกดดัน และปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ครั้งใหญ่ในกัมพูชา ซึ่งแก๊งพวกนี้หลอกเอาเงินคนไทยไปไม่รู้กี่ร้อยกี่พันล้าน และมีข้อมูลว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาด้วยซ้ำ การสร้างเรื่องที่ชายแดนให้เป็นข่าวใหญ่ การแสดงตัวเป็นผู้ถูกกระทำ มันอาจจะเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจของประชาคมโลก ไม่ให้มาจับจ้องปัญหาภายในที่พวกเขาไม่อยากให้ใครรู้นั่นเอง ในขณะที่ทหารไทยเราต้องมาเสี่ยงชีวิตกับทุ่นระเบิด ประชาชนไทยก็กำลังถูกดูดเงินจากแก๊งมิจฉาชีพ ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันครับ คนที่เดือดร้อนที่สุดในเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม ก็คือประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนแหละครับ พวกเขาต้องอยู่กับความหวาดระแวง และนี่คือเหตุผลที่คนไทยต้องรู้ทัน ไม่ใช่แค่ทหารครับ ดังนั้นหลังจากนี้ไปเมื่อคุณผู้ฟังเห็นคลิปวิดีโออะไรแปลกๆ ที่ดูเร้าอารมณ์ ดูน่าตื่นตกใจแบบนี้ ผมอยากให้หยุดคิดสักนิดหนึ่งครับ อย่าเพิ่งรีบร้อนเชื่อ อย่าเพิ่งรีบแชร์ ลองถามตัวเองก่อนว่า นี่เรื่องจริงหรือละครแสดง มีหลักฐานอะไรอย่างอื่นมารองรับบ้าง แหล่งข่าวที่ได้มามันเชื่อถือได้แค่ไหน นี่แหละครับ คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวเอง จากการถูกปั่นหัว จากการตกเป็นเครื่องมือของเกมการเมือง ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันไปเร็วซะยิ่งกว่าจรวด ยุคที่ใครๆ ก็สามารถสร้างละครของตัวเองขึ้นมาได้ ถ้าคุณผู้ฟังอยากได้ข่าวจริง ที่วิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ครับ เรื่องแบบนี้คนไทยเราต้องรู้ให้ทันกัน ช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้มากที่สุดนะครับ แล้วมาคอมเมนต์คุยกันข้างล่างหน่อยว่า คุณผู้ฟังรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้บ้างจำไว้นะครับ ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด และที่สำคัญคือเรามีของจริงมากกว่าละครฉากใหญ่ครับ